ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ค่ายครืนหมาน อ่ามื้อนี้กะวันที่สองเนาะครับพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่ามื้อนี้กะ มารีวิวครับ อ่ารีวิวงานก่อนส่งเนาะ ก่อนส่งให้ลูกค้าครับ รอบของมื้อนี้เนาะครับพี่น้องก็มีอยู่ หาคนหาท่านครับอ่ามีหาคนหาท่าน กะ เป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะพี่น้องกับแหเอ็นปอนนะครับ หาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับแต่ละคนแต่ละท่าน กะ สิเป็นกระเป๋าครับเป็นลังเก็บคลื่นเนาะครับแล้วก็สิเป็น คลื่นล้อมไก่ครับกับสิเป็นลักเป็นเชือกนะครับล่ามขา แล้วก็สิเป็นแหแปดเส้นครับผม เอ็นเบอร์สี่สิบนะครับเอ็นปอน กะ มีประมาณนี้ละพี่น้องเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับ หาเจ้านี่เพิ่นเอาเป็นกระเป๋านะครับใส่ไก่ตัวผู้ อ่าก็สิเป็นลายนี้นะพี่น้องลายพรางทหารครับกะ มีเทิงของตัวผู้ตัวเมียด้วยพี่น้องกระเป๋านะ ราคาก็เท่ากันเลยครับ โอนสองห้าสิบปลายทางสองเจ็ดสิบครับกระเป๋าเนาะ เนื้อผ้าหนาๆครับมีซับในให้รูระบายอากาศครับรอบเลย มีหม่องเสียบปลั๊กให้ครับอ่ะหม่องปิดหัวไก่ก็มี มีสิบด้านหน้านะครับเอา อ่ะเบิ่งรายละเอียด เอาไก่ออกเนาะครับอ่านี่หม่องปิด หม่องปิดหัวไก่กันไก่ขันนะครับ <coughs> รูดซิปหนีลงครับเราเอาไก่ออก ครับผม รายละเอียดงานงานสวยๆครับ อ่ะ สายสะพายให้ครับหนาๆเลย กะ เจ้านี่เนาะครับเจ้านี่เอาเป็น ลังเก็บครับลังเก็บไปใส่บ่วงกะ ใส่ได้ตั้งแต่ วงสี่นิ้วเนาะครับพี่น้อง อ่าสี่นิ้วไปถึงหกนิ้ว สี่นิ้วถึงหกนิ้วนะครับกะเจ้านี่เพิ่นเอาอยู่ สิบอันครับอ่าเอาอยู่สิบอัน สามห้าแปดสิบสิบอันนะครับกะ อันละ ห้าสิบบาทพี่น้องอันละห้าสิบบาทครับ ค่าส่งกะ โอนกะห้าสิบครับปลายทางกะหกสิบบาทครับผมเอาหน่อยเอาหลายก็ตามนั่นนะพี่น้อง สวยๆครับงานละเอียดกะ โต้หนอนนี่ก็สิเป็น ดำแดงพี่น้องขอบขาว ครับ เอาไปก็ใส่ได้เลยครับพร้อมใส่ เจ้านี่เป็น สิบห้าลักสามสิบบ่วงครับเอ็นเก้าสิบวงห้านิ้วนะครับล้อมไก่ต่อ ครับ อันนี้ก็สวยๆครับอันนี้ก็ชุดละหกร้อย ปลายทางนะครับถ้าโอนกะห้าร้อยแปดสิบอ่าครับ สวยๆอ่าเจ้านี่ก็สิเป็น เชือกครับเชือกล่ามขาไก่ตัวผู้นะครับกับสีน้ำตาลความยาวก็สิเมตรหนึ่งนะครับเทิงท่อนหน้าท่อนหลัง ก็มีลูกหมุนให้นะครับกันมันจัง อ่าแล้วก็สิเป็นหลักครับหลักก็เป็นงานกึ่งหัวไม้แดงครับขาเลดมีลูกหมุนให้คือเก่าละ อ่าเชือกนี่เส้นละหกสิบบาทครับหลักกะร้อยยี่สิบ ถ้าเอาเป็นชุดกะ อ่าชุดละร้อยเจ็ดสิบครับผมค่าส่งกะห้าสิบบาทปลายทางกะหกสิบบาทครับคือเก่า อ่า ต่อไปก็สิเป็น แหครับ แหเอ็นปอนนะครับแปดเส้นเอ็นเบอร์สี่สิบครับอันนี้ขึ้นเผาแล้วก็เหลืออยู่สิบศอกนะครับพี่น้องสิบศอกครับ ครับสวยๆเลย ใส่ลูกเบอร์สามนะครับใส่ลูกเบอร์สามให้ น้ำหนักเมื่อเทิงปากกับบ่เกินสี่โลครึ่งครับพี่น้อง พอดีบาน ครับก็มีประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับงานที่ที่ส่งมานี้ครับ มาอัปเดต อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ ผู้ใดสนใจอุปกรณ์อันใดก็ยังคอย โทรหรือทักไลน์มาสอบถามได้ครับเบอร์กะเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะพี่น้อง ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวผมสิ หาใส่ไว้กับอันชื่อคลิปนะครับใส่ชื่อใส่ไว้กับชื่อคลิปนะ กะ มักอันใด โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องเอาบ่เอาก็จังค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งอ่ามักก็จังค่อยเอาเนาะครับพร้อมก็จังค่อยสั่งอ่ะ โอนก็ได้ครับปลายทางก็ได้เนาะ อ่ากะ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานที่ที่ส่งมานี้ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆครับบ่เจ็บบ่จนเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ